Hello สวัสดีกันนะครับทุกคน โอ โอไฮโอนะครับผม <laughs> ลืมพูดสโลแกนของช่องเลยนี่นะ <laughs> อ้าวสวัสดีกันนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Hiwkun ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมอ่า ผมขอตั้งชื่อภาษาไทยเลยว่าเป็นวันหยุดของจักรพรรดินะครับงั้นเราไปลุยกันเลย อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ยก็คือแบบ อะไรนะเราถูกใจหรือเปล่างั้นผมถูกใจ <laughs> เย่ชัยโยฮูฮิว อืมถ้าลูกค้าต้องการจะซื้ออะไรเอาหมดนี่หรือเปล่า ซื้อสิครับถ้ามันลดราคานะ ท่านจักรพรรดิผมขอโทษด้วยนะครับว่าพอดีวันนี้สลัดมันหมดตลาดนะพอดี โอเคไม่ต้องพูดมาก <laughs> ช่วยเอาขยะไปทิ้งไหนจ๊ะที่รัก โอ้งั้นผมก็ได้เลยนะครับเพื่อเมียอยู่แล้วงั้นนี่ โอ้ย จักรพรรดิวันนี้ขอพักร้อนสักครู่สักครู่นะว่าแบบ เอ้ยจุ๋ม เอ้ยขอโทษครับเติ้ลที่ทำให้เสื้อท่านกลายเป็นสีชมพูยูนิคอร์น งั้นโอ้ไม่เป็นไรเอามาชอบพอดี เอออยากไปชั้นบนหรือชั้นล่างขอเริ่มท่านจักรพรรดิเอาชั้น วี ไอ พี ชั้นสูงสุดเลยได้ครับท่าน ท่านจักรพรรดิอันนี้ของมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับท่านสนใจจะใส่หรือไม่ โอ้งั้นชั้นเลิศเยี่ยม ท่านอยากให้ ข้าแกะสลักอะไรมาเป็นพันๆปีงั้นเอานี่แล้วกันเยี่ยม งั้นโอ้เพื่อนในออนไลน์เหรออยากแอดผมเหรองั้น จัดไป หวังว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีกันนะครับผม อ้ายตายจริงเถอะกว่าจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ยตอบตกลงเลยอ่ะ โอ้หนังอินเดียนาโจนเห็นเขาได้ข่าวว่าฉากนี้มันยอดเยี่ยมเอาไปโอ้จริงแล้วครับท่าน งั้นชโย อืมดูไปดูมาตัวเองก็เหมือนดาเดชใช้ได้ โอ้โห ทุกคนก็มาร่วมงานนั้นเอะ เออเออเอาใคร เอาไม้จิ้มฟันมาแทงหลังผมเออ <laughs> อันนี้จบแบบ bad ending นิดหน่อยนะครับงั้นมาจากฉากนี้ ท่านครับถูกใจผมในการฆ่าขี้ก้างไหมครับ อืมไม่ถูกแอะ จะ สนใจจะซื้ออะ ไปให้พูดหน่อยดิท่านครับผมพอดีสลัดหมดทางตลาดนะไม่สนจะกินเอื้อ เอ้ยเอาขยะไปทิ้งหน่อยไม่ขี้เกียจ เมื่อไหร่จักรพรรดิจะกระโดดนะไอเด็กฟรีโอ้ ตาย งำเขาถามแฮม ท่านครับเบตั้งใจนะครับท่านไม่เสียเอาไป อยากลงชั้นบนหรือชั้นล่างครับขอ dark web โอ้ก็ได้ครับ หมวกนี้ โอ้ไม่เนะหมวกสามพันเนี่ยขอหนวดมาแทนแล้วก็ ท่านครับอยากได้ แบบไหนนี่ ถูกใจผมเหลือเกินท่านครับขอไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์ ไอ้หนังนี้เออ ติดลบคะแนนเลย อืมดูส่งไปดูมาก็หนวดใช้ได้เออหล่อ หล่อ อ้าวสรุป โอ้ย ว่าแล้วเชียวต้องเกิดเรื่องปาร์ตี้อย่างนี้ขึ้นแน่นอนไม่มีใครมางานเลย <laughs> ท่านจักรพันธ์ปฏิเสธคนซะขนาดนั้นนะ เอองั้นผมขอลองอีกรอบนึงในแบบสไตล์ผมแบบ happy ending แล้วกันนะเย่อย่างแรกก็ นิ้วโป้งนี่อันนี้ต้องเปร ต่อมาสลัดนี้คอสยกยกเซตเลยครับเพื่อเมียต้องเตะครับ <laughs> ถ้าอยากเจ๋งก็ต้องโดดให้เด็กดูถ้าอยากแจ่มก็ต้องใส่ชุดนี้ถ้าอยาก วี ไอ พี ชั้นเลิศก็ต้องขึ้นชั้นบนนะครับก็ได้ครับท่าน หมวกนี้สวยสวยเก๋ แล้วก็ที่น่านับถือ เอ่ออันนี้จำได้ครับไม่รับไม่รับแอดครับ หนังอินเดียน่าโจนถือว่าคะแนนสิบเต็มสิบครับท่าน ต่อไปส่วนนี้ชมตัวเองรอเย่ นี่แหละครับ <laughs> happy ending ของผมนะเออ เออ <laughs> วันนี้ก็ ยังมีเอ่อฉากจบรับอีกหนึ่ง เอ้ยดูไปดูมา ไปเกิดใหม่ดีกว่าแย่ เสร็จแล้วก็ไปตายเกิดใหม่นะ <laughs> เหมือนมุกเก่าเลยนะครับ <laughs> เออ เป็นไงกันบ้างครับที่เล่นมากันนะวันนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆของผมเองนะ เอาล่ะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะ อ่าช่วงนี้ผมค่อนข้างป่วยนะก็เลยแบบ เล่นเกมได้น้อยลงนะครับถ้าวันไหนหายดีก็ก็จะกลับมาเต็มที่กันนะครับผม เอาล่ะผม Hiwkun ก็มีอะไรจะพูดสักเล็กน้อยก่อน ไปนะครับเออ ผมก็ เออถึงสี่ร้อยซับแล้วนะครับผม เออไม่รู้ว่าจะไปถึงพันซับหรือเปล่านะครับ อ่าไม่รู้สิครับวันนี้ก็คงเป็นเวลาสั้นๆผมก็น่าจะไปนอนพักกันแล้วนะครับผม ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆนะอย่าเป็นแบบผมละ งั้นไซโยนาระนะครับคลิปนี้คลิปสั้นหน่อยนะครับขออภัยด้วย งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย